ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมารู้จักกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งอุปกรณ์ในวันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถเห็นในชีวิตประจำวันเรา มากมายเลยนะครับอุปกรณ์ตัวนี้จะใช้ในการแสดงผลเรื่องของแสงนะครับเรื่องของแสงแล้วก็สีต่างๆนะครับเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว L นะครับ L ในที่นี้นักเรียนพอรู้จักไหมครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มีชื่อเรียกขึ้นต้นด้วยคำว่า L บ้างนะครับ ลองทายกันดูสิครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ถ้าบางคนเห็นรูปร่างหน้าตาของอุปกรณ์ที่อยู่ในรูปแล้วน่าจะเดาออกแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรกันนะครับ ใช่ครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือตัว LED นั่นเองนะครับ LED ก็เขียนเต็มๆก็จะเป็น Light Emitting Diode นะครับซึ่งก็เป็นไดโอดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มันสามารถ เปล่งแสงออกมาได้นะครับคุณสมบัติของ LED Diode นะครับก็คือเมื่อได้รับไบอัสตรงแล้วนะครับก็จะกำเนิดแสงในความถี่ต่างๆซึ่งจะทำให้เกิดสีต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเราเห็นในคลิปวิดีโอเห็นนะครับว่า รูปแบบของ LED ที่มันสว่างนะครับมีการกระพริบนะมีเส้นสีต่างๆนะครับ สวยงามมากมายนะครับนอกจากนี้นะครับ LED ยังประยุกต์ใช้ในหลอดไฟให้ความแสงสว่างต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ มารู้จักกับตัว LED กันครับ LED สามารถนำมาทำเป็นหลอดไฟแสงสว่างได้ LED สามารถมาทำเป็น ไฟตัวอักษรก็ได้นะครับ LED สามารถนำมาใช้เป็นตัวอักษรวิ่งก็ได้แสดงผลบนจอนะครับ LED ยังสามารถนำมาทำเป็นจอภาพหรือเรียกว่าเป็นจอภาพ LED นั่นเองนะครับ ในการทำงานของ LED นะครับเราต้องรู้จักสัญลักษณ์ของตัว LED ก่อนนะครับสัญลักษณ์ของ LED ก็จะคล้ายๆกับไดโอดนะครับซึ่งหน้าตาของสัญลักษณ์ของ LED จะมีลูกศรนะครับพุ่งออกมาจากตัวสัญลักษณ์ของไดโอด นั่นหมายความว่าไดโอดมีลักษณะการเปล่งแสงออกมานั่นเองนะครับจากรูปภาพด้านขวานักเรียนจะเห็นว่าหลอด LED ของเรานะครับจะมีแสงสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับ หรือแม้กระทั่งบางหลอดนะครับสามารถที่จะให้แสงสีเนี่ยหลากหลายสีภายในหลอดเดียวได้ด้วยนะครับ ในการต่อใช้งานหลอด LED นะครับ หลอด LED นั้นจะต้องได้รับการไบอัสตรงนะครับคำว่าไบอัสตรงก็คือเราต้องป้อนไฟบวกให้กับขาที่เป็นไฟบวกก็คือขา A นั่นเองนะครับและต้องป้อนไฟลบให้กับขาที่เป็นไฟลบนั่นก็คือขา K นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือขา A อันไหนคือขา K นะครับ ขาที่ ยาวๆนะครับก็จะเป็นขา A นะครับส่วนขาที่มันสั้นกว่าคนอื่นนั้นก็จะเป็นขา K นะครับ ในการต่อใช้งาน LED มีความจำเป็นที่จะต้องรักษาระดับของกระแสที่จะไหลผ่านตัวมันด้วยนะครับเพราะว่าสเปคของ LED ในแต่ละตัวนั้น มีความสามารถที่จะทนกระแสได้ไม่เท่ากัน ฉะนั้นในการใช้งาน LED จึงมีความจำเป็น ที่จะต้องเพิ่มตัวต้านทานเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการจำกัดการไหลของกระแสนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมีสูตรการคำนวณนะครับก็คือ R เท่ากับ E ส่วนด้วย I นะครับ เมื่อเราต้องการทราบค่า R ก็เอาแรงดันนะครับหารด้วยค่ากระแสที่เราต้องการก็จะได้ค่าความต้านทานออกมาใช้งานนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเริ่มรู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้หรือยังนะครับ LED หรือว่า Light Emitting Diode นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแสดงแสงนะครับและก็สีต่างๆที่มีความสวยงามมากนะครับในปัจจุบัน ถ้าเราเห็นในงานสะพานของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีการประดับแสงสีบนถนนมีความสวยงามมากมายครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ